ยาเสพติดครั้งใหญ่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะ เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนหรือ ตอ ชอ ดอ เปิดฉากปะทะเดือดกับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ ยึดยาบ้าล็อตมหึมากว่า หนึ่งล้านหกแสนเม็ด พร้อมระดมชุดสุนัขสงคราม เค ไนน์ ไล่ล่าผู้ต้องหาที่ยังหลบหนีค่ะ เหตุการณ์ระทึกขวัญนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา บริเวณเส้นทางดอยอิสระ อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงรายค่ะ หลังได้รับสายข่าวว่าจะมีขบวนการลักลอบขนยาบ้าล็อตใหญ่ เจ้าหน้าที่จึงวางกำลังซุ่มสกัด จนกระทั่งพบรถกระบะอีซูซุสีขาวต้องสงสัยขับผ่านมา เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวขอตรวจค้น คนร้ายกลับเร่งเครื่องพยายามพุ่งชนเพื่อเปิดทางหนีค่ะ เจ้าหน้าที่จึงตัดสินใจยิงสกัดไปที่ตัวรถจนเสียหลัก จังหวะนั้นคนร้ายสองคนได้กระโดดลงจากรถ พร้อมใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่อย่างไม่เกรงกลัวกฎหมาย ก่อนจะหนีเข้าป่าไป